ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่ห้องประชุมกองพันพัฒนาที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้ชมรมแม่บ้านกองพันพัฒนาที่สองรวมตัวกันนะคะเป็นกลุ่มเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวน สองร้อย ชิ้น ทั้งหมดนี้จะถูกนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลและคนในครอบครัวใช้สวมใส่ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เพราะว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยไม่สามารถหาซื้อตามท้องตลาดได้ มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ทางกองพันพัฒนาที่สองค่ะได้ทำการฝึกอบรม สาธิตการเย็บหน้ากากอนามัยต้นแบบ และสามารถนำไปเย็บด้วยมือที่บ้าน ใช้จักรเย็บผ้าก็ได้นะคะ จะได้เพียงพอกับความต้องการของกำลังพลในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนหน้ากากอนามัยที่ทำจากผ้านะคะ นี่ที่ทางกำลังพลนำมาแสดงให้เห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีแผ่นกรองชั้นในอีกชั้นหนึ่ง สามารถซักทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการเกิดขยะและมลพิษ จากการที่ต้องกำจัดหน้ากากอนามัยอีกด้วยค่ะ
จากจังหวัดนคร